ครับ สวัสดีครับ วันนี้เป๋นวันเจ๊าวันตี้ 1 ตุลานะครับเนาะ ครับ วันนี้อาจจะ
1 ตุลา
1 ตุลานะครับ วันนี้ขอสัมภาษณ์ป้อหลวง ป้อหลวงศักดิ์ชัย ปวงใจนะ ป้อหลวงใจนะครับเนาะ อู้กำเมืองเฮานี่ครับ มาดูว่าวิชาความของครูเจี๊ยบนะครับ ครูเจี๊ยบพารวยนะครับ ก๋านเพาะเห็ดโคนนะครับ เป๋นจาใดพ่องนะครับเนาะ พอเนาะ แม่นตึกปึ๊กตึกปึ๊ก นี่แม่นเห็ดทั้งนั้นนะครับ นี่
เยอะแยะ อันนี้เต็มพื้นที่เลย
ครับ อันนี้ ครับ เดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์ป้อหลวงก่อนครับเนาะ ป้อหลวงครับ เป๋นจาใดพ่องครับว่า ไอ้วิชาก๋านเพาะเห็ดโคนของครูเจี๊ยบนี่เป๋นจาใด
ก็ฮู้สึกว่าดีนะ ตั้งแต่เอาหัวเจื้อมาใส่น่ะ ปี๋นี้ออกรอบตี้สามแล้ว รอบตี้นึ่งบ่นักเนาะ
ครับ
รอบตี้สองก็นักขึ้นมาหน่อย แต่ต๋อนนี้ออกมาเต็มพื้นที่เลย
อันนี้น่าจะเกิน 500 ดอกเนาะ ต๋ามหลักนู้นนี่นะครับ
แล้วเป๋นพันละ
<laughs> ประมาณ 1,000 ดอกนะครับ เนี่ยเป๋นตี้มาของครูเจี๊ยบพารวยนะครับเนาะ แล้วก็ป้อหลวงเปิ้นก็ยังได้เอาวิชาความฮู้นี่ไปเผยแพร่ตังปี้น้องตังสนามบินแม่นก่อครับเนาะ ครับ อาจจะได้ข่าวดีเร็วๆ เนี่ยเนาะ เพราะหนึ่งหลังจากฝนมันตก ความชื้นได้ อุณหภูมิได้ เหมือน 2-3 วันตี้ผ่านมานี่มันฮ้อน ฮ้อนอบอ้าวเนาะ ครับ เพราะว่าร้อนชื้นอากาศสัมผัสอยู่ตี้ประมาณ 38 องศา คือฮ้อนเหนียวฮ้อนยางนะ อยู่ไหนกิ๋นไหนบ่ม่วนนี่นะ ครับ ป้อหลวงปาไปดูครับ ตอนนี้ อันนี้จะเริ่มเก็บเห็ดนะครับ โอ้ ครับ นี่ครับ นี่นะครับ
ทีขนาดเลย
โอ้ เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปกำเนิดดู ครับ ดู โอ้ ธัมโมสังโฆ เห็ดเตอร์พอละ ตึงหน่วยหมากหน่วย
ต๋อนแรกว่าจะบ่เด็ด ว่าจะเอาไปอันหื้อเป๋นศึกษา ศูนย์เรียนรู้หื้อเขามาแอ่วผ่อเลยนะ จริงๆ ก็มันจะอยากจะ
หัวกระไดบ้านบ่แห้งไหนป้อหลวง ครับ
ใค่หื้อเปิ้นมาผ่อ บางคนก็ใค่หื้อเปิ้นมาผ่อเฮานะ ใค่หื้อเปิ้นมาผ่อ หื้อมันฮู้ว่ามันเป๋นจาใดเองอะ
ว่าเยียะได้แต๊ก่อเนาะ ว่าเฮาเลี้ยงปวกเป๋นจาใดนะครับ นี่ป้อหลวง อันนี้นับไปประมาณ 1,000 กว่าดอกครับเนาะ
ประมาณ 1,000 กว่าดอกนะ นับพอมากาจุ่มนี่เป๋น
วันก่อน วันก่อนออกโรงเรียนก็ลูกกันเก็บนะครับ มีแหว ผอ. นะ มาลูกกันเก็บนะ <laughs> นี่นะครับ
งามต๋าดี
โอ้ สุดยอด
เขาก็พองามต๋า
อันนี้แบ่งปี้แบ่งน้องกิ๋นกั๋นครับเนอะ ครับ นี่ป้อหลวงไทยเก็บบึดมาตอนกั๋นเนาะ
ครับ ครับ
ครับ บึดผมจะมาไลฟ์สดก๋านเก็บเห็ดหำกำนะครับเนาะ
ครับผม
เนี่ย เดี๋ยวเอาน้ำเข้าฉีดหำหน่อย มันจะใหญ่ขึ้นครับผม
ก็นึกว่าเอาน้ำเข้าฉีด
น้ำฉีดหำหน่อย ครับผม นี่ครับ ขาวเผือก ขาวเผือกเป๋นตี้มาของครูเจี๊ยบพารวยนะครับเนาะ ทั้งป้อหลวงและแม่หลวงนะครับ วันนี้ โอ้ <laughs> นี่เป๋นก๋านต่อยอดเนาะ ต่อยอดวิชาความฮู้ นี่ก่ำลังนะครับ ตะมุตะมิอีกอะเปิ้นว่า นั่นก่ำลังตีจิริตครับ นี่ครับเนาะ นี่ยาได้แต่เห็ดห้าผมก็ออกแล้วนะแม่หลวง เต็มพื้นเต็มพื้นเลย ออกตี้ศูนย์การเรียนรู้ ใจ๊เวลาอยู่
หันก็ไม่เอวพอได้
ครับ หมู่ 16 เนาะ ตำบลแม่อ้อเนาะ หมู่ 16 ตำบลแม่อ้อ อำเภอพานนะครับ ป้อหลวงเจิญปี้น้องจาวบ้านตี้อยากจะเยียะลดก๋านเผาเนาะ นี่ยุทธวิธีผมลดก๋านเผานะ เปิ้นบ่เอาเศษไม้ไปเยียะ <laughs> ครับ ป้อหลวง ลองเจิญเปื้อนลองเยียะนะครับ
ก็ใค่หื้อเปิ้นมาผ่อก่อน
ครับ
แล้วก็
ครับ ตังหลังป้อหลวงนี่แม่นทั้งนั้นนะ เห็ดนะ
มาผ่อก่อนแล้วมันเป๋นจะใด มันออกนักอย่างใดก็ไปถามศึกษาตี้ครูเจี๊ยบได้นะครับ ครูเจี๊ยบพารวยเปิ้นมาแอ่วบ้านวันนี้
ครับผม ครับ ครับ เนาะ
อาจจะได้อันขยายพื้นที่ไปแหมจัดนักเน่อ
ครับ เดี๋ยวของป้อก็จะออกปี้เจ๊ย ครับผม ครับ ครับ ตรงนี้ต้องขอขอบคุณป้อหลวงตี้เปิดใจ๋เนาะ
ครับ
เฮาต้องบอกว่าเปิดใจ๋ก่อน บางคนนี่ไปอู้เปิ้นฟังว่าผมเลี้ยงปลวกนี่เปิ้นว่าผมผีบ้า <laughs> ครับ วันนี้ หน้าวันนี้ปลวกเลี้ยงเฮานะครับป้อหลวงเนาะ ครับ โอ้ สุดยอด สุดยอดนะครับเนาะ วันนี้ต้องขอบคุณสิ่งดีๆ เฮามีหื้อกั๋นนะครับ หรือว่าเป๋นก๋านแบ่งปั๋น นี่คือติดอาวุธทางปัญญานะครับเนาะ ในยุทธวิธีของผมนะครับเนาะ ก็ขอขอบคุณป้อหลวงนักๆ ตี้ได้เอาเปิดใจ๋ตี้ผมเอาหัวเจื้อมาลดหลาดหื้อ วันนี้ผมก็จะได้มาหื้อป้อหลวงเป๋น 10 นะ ป้อหลวงใส่เข้าไปแหมนะครับเนาะ เดี๋ยวเกี่ยวข้าวนี่จะออกแหมรอบนึ่ง
ออกเรื่อยๆ นะ
ครับผม เพราะว่าอยู่กับน้ำ อยู่กับน้ำครับ หลังจากเฮาเก็บเห็ดเสร็จแล้ว เฮาเอาขี้ฟางอย่างมาคลุมๆ แล้วหื้อปลวกขึ้นมากิ๋น แล้วก็เอาหัวเจื้อเข้าใส่ มันจะออกประมาณสี่หรือห้าครั้งครับ ปี๋แล้วผมออกได้ห้าครั้งนะครับเนาะ ครับ ก็คงจะฝากคลิปสวยๆ ไว้เพียงเต้าอี้นะครับเนาะ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ป้อหลวง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ